ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหวังต้าเซียนนะคะ หวังต้าเซียนท่านคือใครคะ
อ๋อหวังต้าเซียนนะครับท่านเป็นเซียนองค์หนึ่งของสัตว์ลัทธิเต๋าครับนะก็ คนจีนมีความเชื่อว่าคนเราเกิดมาได้เนี่ยจะมีวิญญาณเซียนอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับท่านหวังต้าเซียนเนี่ยตอนที่ท่านเป็นมนุษย์ท่านมีชื่อว่าหวังชูปิง
ค่ะ
นะครับท่านเคยเป็นเด็กเลี้ยงแพะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลองสังเกตดูตามประตู ตามรูปปั้นก็จะมีเหมือนกับเป็นแพะเต็มไปหมดเลยเป็นสัญลักษณ์ของท่านตอนที่ยังเป็นมนุษย์ เป็นวัดลัทธิเต๋าแห่งแรกของโลกเลยด้วยเพราะนั้นทุกท่านจะเห็นโอ้โหคนหลั่งไหลมาก
คนเยอะมากนะคะและเนื่องจากที่ท่านเนี่ยเป็นเทพที่ช่วยรักษาคนนะคะพอท่านเป็นเซียนแล้วคนเลยมาขอพรเรื่องของสุขภาพ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับสุขภาพซะส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
เพราะอะไรท่านมีฉายาภาษาจีนคือเหยาเข่าปิดเยง
แปลว่า
คุณมีคำขอท่านจัดให้ครับ
อ๋อนอกจากโรคภัยแล้วขออย่างอื่นท่านให้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็อีกนิดหนึ่งที่แบบดังอีกอย่างหนึ่งที่นี่ก็คือ เซียมซีครับ
ค่ะ
คนฮ่องกงทุกคนรู้หมดว่าเซียมซีของท่านแม่นเหมือนตาเห็นเลย นะครับ
ด้ายแดงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่วัดหวังต้าเซียนค่ะเพราะอะไรคะ
ครับ ตรงนี้ด้ายแดงนี้คือเป็นจุดขอพรของเทพเจ้าหยุนโหลนะครับหรือกามเทพของคนจีน
ค่ะ
คนจีนมีความเชื่อว่าเราจะมีคู่แท้อยู่คู่เดียว นะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะเจอช้าหรือจะเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเฮ้ยพี่เคยมีแฟนแต่เลิกกันนั่นเขาไม่ใช่คู่แท้ของเราไงนะครับเรามาขอพรท่านเพื่อให้เราเจอคู่แท้ของเราเร็วขึ้น
ค่ะวิธีที่จะขอแล้วก็วิธีที่จะจับได้ด้วยต้องทำมือเป็นปูใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นวิธีการขอพรของเทพเจ้าหยุนโหลนะครับ
ค่ะ